ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตอีกแล้วนะ วันนี้นะครับนักวิเคราะห์ชื่อดังคาดว่าตลาดหมีของ Bitcoin อาจจะจบลงแล้วในอีก ห้า วันข้างหน้านับจากตอนนี้นะ หากประวัติศาสตร์ซ้ำรอยโดยคนนี้นะครับในส่วนของคุณเบนจามินนะครับโคเวนเนาะซึ่งนะครับเป็นนักวิเคราะห์คริปโตที่มีผู้ติดตามบน YouTube มากกว่า เจ็ดแสน คนนะซึ่งเขาค่อนข้างที่จะวิเคราะห์แม่นนะเวลาที่ข่าวหรือว่าในส่วนของ เว็บไซต์ข่าวต่างๆที่จะเอาข่าวพวกนี้มาลงส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข่าวของเขาซึ่งเขาค่อนข้างที่จะแม่นเพราะเขาอ้างอิงจากในส่วนของอดีตเนาะซึ่งเขาก็มีผิดพลาดบ้างแหละครับแต่ว่ามันจะเป็นการผิดพลาดที่มีเหตุผลมารองรับอยู่พอสมควรอย่างเช่นการล่มสลายที่มันไม่ไม่น่าเกิดขึ้นแบบคือไม่มีใครคาดคิดแล้วก็ในส่วนของสงครามเนี่ยมันก็มีผิดพลาดบ้างแต่ก็เขาคาดการณ์เอาไว้ว่ามันจะเป็นช่วงไหนช่วงไหนก็จะเป็นช่วงนั้นเพราะว่ามันในส่วนของประวัติศาสตร์มันเคยเกิดขึ้นแบบนั้นเพราะว่า Bitcoin มันมีคนที่คอยเก็งกำไรตามช่วงระยะเวลาอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่า ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยมันเป็นอะไรที่คนเข้าถึงง่ายเนาะและคนให้ความสนใจมากพอสมควรก็เลยเป็นอะไรที่สามารถคาดเดาได้ถึงแม้จะคาดเดาได้ไม่เป๊ะนะครับแต่ก็สามารถคาดเดาได้เป็นแบบเป็นครั้งเป็นไตรมาสเป็น week อะไรเงี้ยมันก็ดูว่าเฮ้ย week นี้มันเคยขึ้นมันอาจจะตอนนี้เราซื้อสมมติว่าตอนนี้มันราคามันต่ำอยู่ประมาณนี้ส่วน week หน้ามันจะขยับขึ้นไปอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเราก็สามารถคาดการณ์ว่าเออเราจะซื้อตอน week นี้ไปขาย week หน้าอะไรประมาณนั้นนี่ครับอ่ะโดยนะครับในส่วนของคุณโคเวนเนาะเขาก็ได้บอกว่าเอ่อ Bitcoin เนี่ยมันอาจจะถึงจุดกลับตัวในปีหน้าก็ได้นะก่อนที่จะเกิดการ halving ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะและนะครับมีความเป็นไปได้ที่เฟดจะเริ่มทำการผ่อนปลนนะนโยบายทางการเงินนะครับ โดยเขาบอกว่าถ้าเกิดตามที่เขาเดาตามที่เขาคาดเขาคิดว่าสิ่งต่างๆจะเริ่มกลับตัวอย่างช้าๆนะครับและก็เข้าสู่ธรรมชาติของมันนะก่อนที่มันจะเข้าไปอยู่ในส่วนของต้นต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนาะโดยคลาวนะครับเขาได้กล่าวว่าเมื่อคุณย่างก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ผมคิดว่าเริ่มจะเห็นสัญญาณที่ดีแล้วแหละในส่วนของอ่า Bitcoin เนาะแล้วก็เกิดจากการที่มันจะเกิดการ halving เนื่องจากเฟดเนี่ยจะกลับมาเข้มงวดอีกครั้งคือเขาพยายามจะบอกว่าทันทีที่มันเกิดการ halving เกิดขึ้นมาในปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะเฟดเขาก็จะกลับมาเข้มงวดในส่วนของในส่วนของตลาดการเงินอีกครั้งนึงครับโดยถ้าเกิดมันเกิดแบบนั้นก็คือก็เป็น cycle ของ Bitcoin ปกตินั่นแหละครับโดยนะครับคลาวก็ได้กล่าวไว้ว่านะครับโคเว่นนะโคเว่นก็ได้กล่าวไว้ว่า ช่วงเวลานั้นครับในขณะนี้นะครับเป็นช่วงเวลาตลาดหมีที่ยาวนานเป็นอันดับสองก็คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีตลาดหมีเกิดขึ้นแล้วนะซึ่งมันประมาณ ปี สองพันสิบสาม นะอ่าอันนี้คือก็เป็นตลาดหมีอีกตลาดหนึ่งที่ค่อนข้างจะยาวนานแต่ไม่ใช่ยาวนานที่สุดนะโดยนะครับ Bitcoin เนี่ยเคยเป็น ตลาดหมีที่ยาวมากๆประมาณ สี่ร้อย กว่าวันนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับโคเวนก็ได้กล่าวว่าตลาดหมีของ Bitcoin จะดำเนินต่อไปอีก ห้า วันข้างหน้าหาก Bitcoin ฟื้นตัวกลับมาจากจุดต่ำสุดในรอบ สอง ปีจริงๆนะ ถ้าเกิดอีกห้าวันข้างหน้าเนี่ยเมื่อเกิดมันกลับมาจริง นั่นหมายความว่านะครับตลาดหมีอาจจะเริ่มจะเริ่มหมดแล้วก็ตลาดกระทิงจะเริ่มกลับมาก็ได้ครับ มันคงเป็นเพียงตลาดหมีที่ยาวนานที่สุดเป็นอันดับสองนะครับ เนื่องจากเราเคยเจอตลาดหมีตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี สองพันสิบสาม จนถึงเดือนมกราปี สองพันสิบห้า ซึ่งกินเวลายาวนานกว่า สี่ร้อยหก วันเนาะ ซึ่งแตกต่างจากครั้งนี้ซึ่งมันอาจจะจบลงไปในห้าวันข้างหน้า ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆ นั่นหมายความว่าทุกๆเหรียญทุกๆกระดานหรือว่าทุกๆในส่วนของคริปโตอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะที่จะกลับมามีมูลค่าในส่วนของ Market Cap เพิ่มขึ้นแล้วก็ทุกคนอาจจะยิ้มได้ก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ฟันธงครับว่ามันจะเป็นแบบนั้นก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาเนาะ และในส่วนของการสวนกระแสของคุณ Cathie Wood เนาะซื้อหุ้น Coinbase เพิ่มอีก หนึ่งร้อย ล้านประดับพอร์ต ซึ่งไม่ได้ซื้อเหรียญนะ แต่เป็นการซื้อหุ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงผู้หญิงคนนี้ก็เป็นผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็ลงทุนในส่วนของ Bitcoin แล้วก็คริปโตอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงการลงทุนแล้วเขาก็คือคนหนึ่งที่เป็นระดับมืออาชีพแล้วเป็นระดับเทพที่แบบค่อนข้างที่จะลงทุนอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จเนาะ ซึ่งก็เคยนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างในส่วนของการเปิดพอร์ตของ Cathie Wood เนี่ย Cathie Wood ถือหุ้นอะไรไว้บ้าง ถือไว้ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งมันก็มีเหมือนกับสิบหุ้นแรกของ ในส่วนของคุณลุงที่เป็นนักลงทุนในตำนานอย่างคุณคุณลุงวอร์เรนบัฟเฟตเนาะก็มีการเปิดเนี้ยซึ่งเควูดเขาก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะซึ่งผู้คนที่เขาชอบคริปโตแล้วก็ชอบในส่วนของสไตล์การลงทุนของคุณเคที่วูดเนี่ยก็ถือได้เลยว่าบางคนเขาก็จัดพอร์ตตามนั้นเองครับก็ก็เหมือนการลอกคนเก่งเหมือนที่เราลอกการบ้านหรือว่าลอกข้อสอบเพื่อนแหละคนเก่งเขาทำยังไงแล้วก็ทำอย่างนั้นเขาประสบความสำเร็จเราก็ประสบความสำเร็จเขา ตกลงมาล้มเหลวเราก็ล้มเหลวซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ถนัดในการลงทุนด้วยตัวเองเนาะอาจจะต้องเกาะในส่วนของการลงทุนของนักลงทุนที่เขาเป็นมืออาชีพมากกว่าอะไรก็เหมือนที่เรามีโบรกเกอร์นั่นเองมีที่ปรึกษาทางการเงินแล้วก็คล้ายๆกันนะครับในการที่เขาเอาเงินไปลงทุนให้เราแต่เนี้ยเราลงทุนเองโดยการที่เราในส่วนของซื้อตามที่เขาซื้อนะอืม โดยข่าวต่อมาครับอย่าง Michael Saylor นะครับสนับสนุนข้อโต้แย้งที่ว่า Ethereum นะอาจจะเหมือนกับ Luna ที่อาจจะมีโอกาสล่มสลายกันนะโดย Michael Saylor เนี่ยเขาก็ได้พูดในส่วนของตัว DeFi เนาะโดยสนับสนุนข้อโต้แย้งที่ว่า DeFi King เนี่ยอาจจะพังเหมือนในส่วนของ Terra ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็ได้ โดยคุณ Michael Saylor เนี่ยเขาก็ได้พูดใน YouTube ในช่องส่วนของที่เขาไปพูดครั้งนั้นเนาะเขาบอกว่าในส่วนของ Ethereum เนี่ยอาจจะประสบปัญหาในส่วนของแบบกับ Luna ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นในส่วนของ DeFi หรือว่าการฝากการ stake เงี้ยเนาะนั้นหมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อมีคนเอาเอาเอามาฝากเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราต้องจ่ายดอกเบี้ยถูกไหมครับก็คือการ stake นี่แหละแล้วต่อมาถ้าเกิดว่าราคามันลดลงเนี่ยแน่นอนยิ่งราคามันลดลงยิ่งลดลงยิ่งลดลงเรื่อยๆคนจะเลือกที่จะถอนเงินออกไปและจะทำให้ในส่วนของ Ethereum ขาดทุนและจะขาดสภาพคล่องอันนี้ก็คือข้อเสียของ DeFi นะข้อเสียของ DeFi ก็คือเรื่องนี้เลยเรื่องหลักๆถ้าเกิดคุณไม่มีแผนการที่จะรับมือให้ดีเนี่ย จบแน่ๆก็เหมือนกับ Luna นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่า Ethereum เนี่ยราคามันลดลงเรื่อยๆคนแห่ถอนออกไปขาดสภาพคล่องขาดเงินอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีดอกเบี้ยที่จะมาจ่ายไม่เอาเงินไปลงทุนไหนถูกไหมมันก็มาจ่ายแล้วเขาก็จะทำการล่มสลายเหมือน Luna ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งคุณไมเคิลเซเลอร์เขาบอกว่าในส่วนของ Ethereum และในส่วนของ Cardano เนี่ยจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าโปรโตคอลของเขาเนี่ยสามารถเดิมพันได้แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดแบบเดียวกับ Luna ไหมต้องมีแผนงานออกมาแบบว่าประกาศให้ในส่วนของสมาชิกหรือว่านักลงทุนได้รู้ว่าเออถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณจะแก้ยังไงนะคุณจะมีอะไรมา support หรือว่าคุณจะมีวิธีการป้องกันยังไงก็คือให้ให้ร่ายออกมาเลยเพื่อที่เขาจะได้รู้จะได้มั่นใจเพราะว่าในส่วนของ DeFi มันก็มีความเสี่ยงแล้วยิ่งยิ่งแบบว่าทยอยกันถอนเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่บอกเลยว่า ความชิบหายมาเยือนแน่นอนครับถ้าเกิดราคามันลดลงนะแต่ถ้าเกิดราคาพุ่งขึ้นไปอันนั้นก็ยิ้มหวานนะครับ ในส่วนของข่าวต่อมาก็เป็นในส่วนของข่าวของ Luna เนาะโดยมีการทำธุรกรรมนะครับมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ระหว่าง Terra Classic กับในส่วนของ Cosmos ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากมีการเปิดใช้ IBC เนาะซึ่งการเปิดใช้ IBC ก็ได้เปิดไปไปครั้งแรกกันเนาะซึ่งสิ่งนี้นะครับอาจจะไม่ใช่อะไรเลยก็ได้อาจจะเป็นมีการทำธุรกรรมจริงๆก็ได้หรืออาจจะไม่มีการทำธุรกรรมก็ได้เนื่องจากว่าอาจจะเป็นในส่วนของ Luna Classic ที่มันค้างอยู่ใน chain ของ Cosmos ที่เขาพยายามที่จะ เอาไปปลดล็อกเพราะว่าก่อนที่มันล่มสลายไปคือต้องการที่จะกู้มันกลับมาซึ่งมันมีเงินทุนแล้วก็มีในส่วนของโปรเจกต์ต่างๆที่มันอยู่ในนั้นเขาต้องการที่จะเปิดเลยที่จะให้ในส่วนของเหมือนกับเป็นการเชื่อมสะพานครับให้มันไหลเข้ามาได้เพื่อที่จะเอาเงินนั้นนะมาในส่วนของการพัฒนาต่อไปเนาะโดยนะเขาก็ได้รายงานเอาไว้แบบนี้นะเพราะว่าผมก็ภาวนาให้มันเป็นแบบนั้นเนาะภาวนาว่าให้มันเป็นเงินในส่วนของที่มันค้างอยู่ให้มันไหลออกมาเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เอาเงินนั้นนะเพราะว่ามันเป็นในส่วนของสภาพคล่องถูกไหมที่มันอยู่นอกระบบที่เขาเอาไปทำการทำอะไรกันแล้วแต่เนี่ยเอาไปลงทุนให้มันเกิด ผลกำไรกลับมาที่จะมาตอบแทน นักลงทุนเมื่อครั้งก่อนถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ ซึ่งนะครับถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงนั่นหมายความว่าในส่วนของนักพัฒนาเนี่ยก็จะมีเงินนะครับที่จะมาในส่วนของการพัฒนาแล้วก็การลงทุนต่อไปเพื่อที่จะให้ในส่วนของ Luna Classic มันขยับราคาขึ้นเองเนาะโดยในการเร่งเปิด IBC ครั้งนี้เนาะเขาก็สามารถที่จะทำแล้วก็เร่งแผนงานให้มันเสร็จได้เร็วกว่าที่คาดเนาะโดยเขาเปิด Cosmos อีกครั้งก็เมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาถูกไหมแต่มันสามารถเปิดได้เร็วกว่าตอนแรกที่เขาคาดการเอาไว้นะเพราะว่าเขาต้องการเร่งไทม์ไลน์ให้มันเร็วที่สุดเพื่อที่ให้มันทันการเปลี่ยนแปลงในส่วนของ Cosmos ครับโดยการเร่งครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะในส่วนของการเร่งเพื่อให้มันทัน Cosmos ก็ได้อาจจะเร่งในส่วนของเขารู้อยู่แล้วว่าตลาดคริปโตจะกลับมาหรือว่ารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเพราะว่าในส่วนของ Ethereum Bitcoin หรือว่า Binance หรือว่าในส่วนของคริปโตอื่นๆเองเนี่ยเขาก็พยายามที่เร่งพัฒนาไม่ว่ากระทั่งชิบะกับ Twitter แล้วก็ Dogecoin เองนะที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงส่วนของอีลอน มัสก์เขาจะมีแพลตฟอร์มถูกไหมในส่วนของ Twitter ที่จะใช้คริปโตในนั้น ก็ตอนนี้ใครๆเขาก็จะพยายามเร่งในส่วนของตัวเองเนาะซึ่ง Luna Classic ก็เป็นหนึ่งในนั้น นั่นหมายความว่าเออการอดทนที่เราอดทนมารอจนถึงทุกวันนี้หรือว่าใครที่อดทนมาจนถึงขนาดนี้ผมเชื่อเลยว่าโอ้ถ้าเกิดคุณอดทนมาถึงขนาดนี้แล้วการอดทนรอต่อไปสักนิดหน่อยจนกว่าตลาดมันจะกลับมาเนี่ยคงจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับค่าเหนื่อยแน่นอนสำหรับใครที่อดทนมาถึงตอนนี้ก็ดีใจด้วยครับก็ถือว่าคุณเก่งมากๆเลยนะที่ไม่ได้ถอดใจไปก่อนนั่นเองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปช่วยในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแค่การบอกกล่าวข่าวสารในเรื่องของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย